ความกังวล เมื่อความคิดกลายเป็นภาระทางใจ คุณเคยรู้สึกไหมว่าแม้ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิต แต่กลับมีบางอย่างที่คล้ายเมฆหมอกคอยปกคลุมจิตใจ ทำให้รู้สึกอึดอัด ใจเต้นแรง หายใจไม่ทั่วท้อง และคิดมากไปเสียหมด ความรู้สึกเหล่านี้คือความกังวล ซึ่งเป็นประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์แทบทุกคน เป็นเรื่องปกติและบางครั้งก็มีประโยชน์ในการช่วยให้เราเตรียมพร้อม แต่หากปล่อยให้ความกังวลควบคุมชีวิตเรา มันจะกลายเป็นภาระทางใจ ซึ่งบั่นทอนทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตโดยไม่รู้ตัว Podcast นี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจกับความกังวลอย่างลึกซึ้ง และเรียนรู้วิธีรับมือกับมันอย่างมีสติ ความกังวลสามารถแบ่งได้หลายลักษณะ เช่น ความกังวลทั่วไป ความกังวลเรื้อรัง ความกังวลเฉพาะสถานการณ์ หรือความกังวลที่แฝงอยู่ในโรคอื่น ความกังวลทั่วไปเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเป็นครั้งคราว เช่น กังวลเรื่องงาน กังวลเรื่องสอบ กังวลเรื่องเงิน หรือกังวลเรื่องความสัมพันธ์ ความกังวลเรื้อรัง เกิดจากความกังวลที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น มีผลต่อการนอนหลับ การทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน อาจจะเข้าข่าย Generalized Anxiety Disorder หรือ GAD ซึ่งสภาวะดังกล่าวอาจจะต้องปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ความกังวลเฉพาะสถานการณ์ เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเผชิญกับสถานการณ์บางอย่าง เช่น กังวลก่อนสอบสัมภาษณ์งาน หรือการพูดต่อหน้าคนในจำนวนมากๆ ความกังวลที่แฝงอยู่กับโรคอื่นๆ เช่น เกิดจากโรคตื่นตระหนกหรือ Panic Disorder เกิดจากโรควิตกกังวลทางสังคม Social Anxiety Disorder หรือสภาวะ PTSD ความกังวลไม่ได้เกิดขึ้นด้วยสาเหตุเดียว มักเป็นผลลัพธ์จากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม บุคลิกภาพ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ อาจจะทำให้รู้สึกทางกายภาพ เช่น หัวใจเต้นแรง เหงื่อออก มือสั่น หายใจถี่ ปวดหัวอ่อนเพลีย หรืออาจจะมีปัญหาถึงเรื่องระบบย่อยอาหาร ทางด้านพฤติกรรมอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับ สมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย หรือแม้กระทั่งหมดหวังในการดำเนินชีวิต ดังนั้นเนี่ย หากเรามีความกังวลมากเกินไปจะไม่ได้ช่วยอะไร ความกังวลเพียงเล็กน้อย เป็นเสมือนการเตรียมตัวล่วงหน้า แต่หากความกังวลที่เกิดขึ้นมากไป ทำให้เริ่มกลายเป็นการคิดซ้ำๆ วนเวียนอยู่แต่ในความคิดไม่มีทางออก จมอยู่กับความควบคุมไม่ได้ แทนที่จะช่วยแก้ปัญหายังบั่นทอนและลดทอนกำลังใจ ลดประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตของเราได้เช่นเดียวกัน การรับมือกับความกังวลอย่างมีสติ เป็นการเรียนรู้ที่อยู่กับความกังวล เริ่มจากการตั้งสติ และถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า สิ่งที่กังวลอยู่ตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วหรือไม่ มันอยู่ในความควบคุมของเราหรือไม่ การตระหนักรู้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง การฝึกหายใจและหายใจให้ช้าลง จะช่วยให้เรามีสติ ช่วยลดการกระตุ้นในระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานเมื่อเรากังวล ลดอาการทางกายภาพ เช่น หัวใจเต้นแรงเร็ว การหายใจติดขัด ลองใช้เทคนิค 4 7 8 คือ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นหายใจ 7 วินาที และหายใจ 8 วินาที จะช่วยให้คุณลดทอนความกังวลได้อย่างดี การจัดลำดับความคิดและยอมรับความไม่แน่นอน และเขียนลงบนกระดาษ จะช่วยให้ความกังวลในบางเรื่องเรามองเห็นได้ชัดเจน สุดท้ายคือการหาความช่วยเหลือ หากความกังวลส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและสภาพร่างกาย คุณควรจะปรึกษานักจิตวิทยา นักจิตบำบัด หรือแม้กระทั่งหาที่ปรึกษาที่สนิทและไว้ใจได้ ช่วยให้เราได้ระบายความรู้สึก ได้รับมุมมองใหม่ๆ ทำให้เราจัดการกับความกังวลได้เช่นกัน ในโลกยุคปัจจุบันที่หมุนเร็ว ความไม่แน่นอนกลายเป็นสิ่งธรรมดา เราทุกคนล้วนมีความกังวล ดังนั้นความกังวลอาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของความกังวล เรามีเครื่องมือและมีศักยภาพในการจัดการมันได้ หากคุณกำลังเผชิญกับความกังวลอยู่ โปรดรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณมีศักยภาพที่จะรับมือกับความกังวลได้เช่นกัน